สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของหุ้นสามรัฐนะคะ ประจำวันที่ สามสิบ สิงหาคม หกห้า นะคะ อังกฤษเยอรมันและก็รัสเซีย คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ เป็นแค่แนวทางการวิเคราะห์ตัวเลขแต่ละแนวทางแค่นั้นนะ สำหรับอังกฤษตัวเด่นก็คือ สี่ กับ เจ็ด ตัวรองก็คือ หก กับ เก้า นะคะ ก็ สี่ ศูนย์ สี่ สอง สี่ สาม สี่ เจ็ด สี่ สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด หก เจ็ด เก้า เจ็ด เก้า หก เจ็ด สี่ หก หก เก้า สี่ สอง สี่ หก เนาะ จับคู่ก็ สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ หก หก สี่ สี่ เก้า เก้า สี่ เก้า เจ็ด เจ็ด เก้า นะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปเยอรมนีตัวเด่นก็คือ หนึ่ง กับ สี่ ตัวรองก็คือ สอง กับ สาม แต่เราจับ หนึ่ง กับ สอง ให้เด้อ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง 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 สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า นะ สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง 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 สาม สอง สี่ สอง หก สามตัวก็ ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ สอง สาม หนึ่ง สาม สี่ แล้วก็ หนึ่ง สี่ สอง นะคะ จับคู่ก็ หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง สาม สอง สอง สาม สี่ สาม สาม สี่ นะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ต่อไปเป็นรัสเซียตัวเด่นก็คือ ห้า กับ แปด ตัวรองก็คือ เจ็ด กับ ศูนย์ แต่เราจับ เจ็ด กับ แปด ให้นะ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด แปด เจ็ด เก้า แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง แปด ห้า แปด เจ็ด แปด แปด อันนี้มีเบิ้ลในตัวเด้อ สามตัวก็ ห้า ห้า แปด ห้า แปด ศูนย์ ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด ศูนย์ แปด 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 ศูนย์ สอง นะ จับคู่ก็ ห้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด ห้า ห้า แปด แปด ห้า แปด เจ็ด เจ็ด แปด นะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เด้อ นี่จับสามแนวทางนี้เนาะ มาซื้อ โชคดีทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้นะคะ